ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับมื้อนี้อาจจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะ หลังจากตัวเลขแนวทางออกไปแล้ว 074646 นะคะ เลข 3 ตัว 646 ชุด 2 ตัวล่าง 58 เลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 740 ครั้งที่ 2 512 เลขท้าย 308 เลขท้ายครั้งที่ 2 703 แอดซื้อ 309 ท่านผู้ชมเสียดายอยู่ เลขสายวิ่งสายรูดมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์หลุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลุดบ่เป็นท่าเลยนะคะ หลุด <coughs> ถ้ามันหลุดจังซี่ งวดต่อไปมันเข้านะคะ ปีหนึ่งโดนๆสิหลุดเทื่อหนึ่ง ถ้าหลุดเทื่อนี้จำไว้เลย เที่ยวต่อไปก็เข้า <coughs> เข้าอีกประมาณ 10 กว่างวดพุ้นละจั่งหลุดนะคะ เอามาไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปต่อนะคะ ไปต่อ ไปต่อ สำหรับคลิปนี้แอดจะลงตัวเลขแนวทางสายวิ่งมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วกะตัวเลขแนวทางของเจ๊นางพร้อมเนาะค่ะเนาะ <coughs> สายวิ่งมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้ คิดว่าบ่พลาด ถ้าสมมติว่าลาวออก ลาวหลุดแล้ว ลาวสิมาอีกคือเก่าท่านผู้ชมค่ะ ลาวหลุดแล้วลาวก็สิมาบาดนี้ งวดนี้ 2 กับ 5 งวดนี้ 2 กับ 5 นะคะ 2 กับ 5 มีหลายท่านหลายคน FC หลายคนโทรมาถามว่าเจ๊นางถ้ามันหลุดจังซี่มันเข้าอีกบ่ เข้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ คือถ้ามันหลุดแล้วก็คือจะเข้าต่อละบาดนี้ ตัวชน เจ๊นางก็เฮ็ดแล้ว ชนที่ 5 นะคะ ชนที่ 5 5 สิมาบนหรือมาล่างเท่านั้นละ แต่ว่าแอดว่าสิมาบนเด้ 5 นะคิดว่าสิมาบน เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย แคปหน้าจอเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางสายวิ่งมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ 2 กับ 5 ชนที่ 5 นะคะ ชนที่ 5 งวดนี้เป็นงวดที่ 45 งวดที่ 44 หลุดนะคะ หลุด เอาหลุดกับหลุด ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาเนาะค่ะเนาะ หลุดก็หลุดนะคะ เอาต่อไป ต่อไปไปตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยเจ๊นางนะคะ หลังจากที่ ให้ 9449 ไปออก 4664 แต่ว่าตัดเล่นก็ได้เนาะค่ะเนาะ ถือว่าบ่หลุดนะคะ เพราะว่าเจ๊นางก็ตัดเล่นก็ได้คือกันนะคะ รัฐบาลไทย เจ๊นาง วันที่ 1 ตค 68 นะคะ หลังจากที่ออกไป หลักร้อยนี่แอดบ่พลาดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลักร้อยบ่พลาดเด้ เดี๋ยวจั่งสิอธิบายเขียนบนวิ่งรูดก่อน บนงวดนี้ บนงวดนี้ บนงวดนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ สักจักหน่อย บนงวดนี้วิ่งรูดไปที่ 5 เที่ยวที่แล้ววิ่งรูดที่ 4 เที่ยวนี้วิ่งรูดที่ 5 นะคะ ตัวเลขจับคู่ 11 15 71 75 ชุดสามตัว ชุดสามตัว หลักร้อยยัง 6 อยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะ หลักร้อยยังมี 6 อยู่ 611 615 671 675 สองตัว สามตัว ล่าง วิ่งรูด 7 จับคู่ 77 เม็ดเดียว ลอตเตอรี่ออกฟ้าวไปจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งเลยนะคะ ลอตเตอรี่ออกมาเมื่อไหร่รีบเลย ตัวเลขแนวทางมีประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีประมาณนี้ ผลไปรอลุ้นวันที่ 1 ตุลา ผลไปรอลุ้นที่ 1 ตุลานะคะ เที่ยวที่แล้ว 649 มีผู้ลางคนเพิ่นไปหมุนหัวลงที่ตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปหมุนหัวลงได้เสย ได้สามตัวตรงๆ เลย 649 เป็น 646 <coughs> เอาตัวเลขแนวทางมีประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถามว่าตัวเลขแนวทางชนกับของพ่อพรหมบ่ชน งวดที่แล้วชน 46 งวดนี้ชน 75 ชนพ่อพรหมที่ 75 นะคะ เพราะฉะนั้นจัดไว้พอสมควรแน่ จัดไว้พอสมควรแน่เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทาง จะเฮ็ดบ่ให้ท่านผู้ชมผิดหวังนะคะ เอาท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้แคปหน้าจอเลย แคปหน้าจอเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดี โชคหมาน ร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมแชร์ไปเป็นขวัญกำลังใจให้กันนะคะ สำหรับผู้ที่แชร์ไปแล้วขอกราบขอบพระคุณหลายๆ ขอให้ท่านมีโชค ทุกวันที่ 1 วันที่ 16 แล้วก็จันทร์พุธศุกร์ ถ้ามักไปเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพื่อนบ้านมื้อแลงมี เพื่อนบ้านมื้ออื่นนี่มีตัวเด็ดให้ มื้อคืนนี่ก็ <coughs> 05 เอฟซีได้ 05 ไปหลายนะคะ เอาท่านผู้ชมคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ